ตีนไก่ของเรานะคะ เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ พริกกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดเล็บของไก่ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ติดคอของเรา อุปกรณ์ของเราก็คือกรรไกรนะคะ
ตัดเล็บนะคะตัดให้ครบทุกเล็บ นี่นะคะตัดแล้วจะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ แบบนี้นะคะ
แล้วเราก็ทำการปรุงรสได้เลยนะคะ โดยเราจะใส่ตัวนี้นะคะซีอิ๊วขาวลงไป เราใส่ไป2ทัพพีก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน เราใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เราใส่เครื่องเทศครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวตีนไก่ของเราลงไปตุ๋นนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ทำการปิดฝาและตุ๋นต่อไป 40-50 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยไปปรุงรสกัน ระหว่างที่เรารอให้ตีนไก่ของเราเปื่อยนะคะ เราก็มาทำการล้างมะนาวนะคะ ผักชีฝรั่งแล้วก็พริกของเรานะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ในการปรุงรสกันนะคะ มะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นนะคะ แล้วก็บีบน้ำ ส่วนผักชีฝรั่งนะคะ เราจะเอาไปซอยนะคะ แล้วก็พริกเราจะเอาไปตำให้ละเอียดนะคะ ตีนไก่ของเรานะคะ เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ พริกกันนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ผักชีฝรั่งซอย สีสันหน้าตาเริ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมะนาวนะคะ 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ชามแล้วลองไปชิมรสกันดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ของเรานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กำลังเปื่อยเลยนะคะ เพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายของเรานะคะ นะคะ ส่วนรสชาตินะคะ จะแซ่บๆถูกใจเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมเอาไปลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ